เราอยู่กันที่ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการสิงโตร้องไง
นี่ นี่อาหาร
ไปไหนกันคะวันนี้ เอ๊ะระวังรถนะคะ นี่เราอยู่กันที่ มาทางนี้ก่อนค่ะ ซื้อบัตรก่อน ฟาร์มจระเข้ ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ จับมือจับมือมาด้วย
ไป ไปดูไดโนเสาร์เปล่า กังหันได้มาฟาร์มจระเข้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ร้องไห้ตั้งแต่เมื่อคืน นี่เฉา เฉา
ไปดูไดโนเสาร์
อ่ะไปขึ้นไปหาใหม่ไหม ไอเด็กขึ้นไปหาใหม่ปะ ไปดูตรงนู้นกันนะคะ กังหัน ดูคาบิบาร่า วันนี้เรามากันในชุดธีมค่ะ ชุดธีม ไปค่ะ ไปดูคาบิบาร่า โอ้กังหันนี่ตัวอะไร วิเต่าเต่า สิงโตหลับอยู่ เราไม่เห็น นี่
ไม่กลัวใช่ไหม อะไรนะ เข้าไปใช่ไหม
กะปิปลาร้า
ใช่ไหม
อะไรนะคะ
ต้องรอคนน้อย
คนเยอะอยู่
หันเข้าได้ไหม
นู่นนู่นคาปิบาร่าน่ะ
ครับก่อนนะครับ อาหาร หันให้พี่เต่าเลย กลัวไหม กลัวเหรอ
ไหนหนูบอกว่าหนูไม่กลัวไงลูก
เห็นไหมพี่เต่าเห็นไหมพี่ต้องให้พี่เต่าโอเคไหม
อาบอยกับกังหันหันมาหน่อย
ยิ้มหวานเลย
ให้ดูคาปิบาร่าเหรอคะ อันนี้คาปิบาร่ามาแล้ว วาย
หันเนี่ย ถ่ายรูปตรงนู้นกันดีกว่าไป
นี่มาให้พี่
รอให้พี่ส่งไปนะ ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเลยมา นั่งนี้แล้วไม่กินป่ะ ไม่กิน เออเนาะ
เร็ว
มาเร็ว
พี่คาปิบาร่ามาแล้วเร็ว
มาเร็ว
ไม่ต้องกลัวสิ
เนี่ย นี่อาหารนี่เห็นไหม
นี่ไงดูป๋าบอยให้เนี่ย
เนี่ยจับมือกับป๊าเนี่ยมาเร็ว เห็นไหมพี่อยู่
เอาไป
เห็นไหม เอาเร็วเร็วมายิ้มหวานกันเร็วยิ้มหวานให้แม่กล้วยกันเร็ว เห็นไหม
ไหนเราบอกเราไม่กลัวไงคะนี่พี่ก็ไปอีกตัวหนึ่งแล้วนี่ ไงพี่มาอีกตัวแล้ว
อะไรคะ นะคะ นี่เห็นไหมหัน
พี่ไปหาจิ้งจูดแล้ว
นี่หันเอาให้พี่นี่เนี่ยให้พี่อย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยให้ เนี่ยอันนี้จับ เห็นไหม
<laughs> ไหนหนูบอกว่าหนูไม่กลัวไงคะ
อ่ะเร็วอ่ะจับ เนี่ย
<laughs>
พูดทำไมลูก
อุ้ยแล้วเต่าตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยเห็นกลัวละพี่เขาหนีแล้วเนี่ย
มาเร็ว อันนี้นี่ จะหันให้ อ๋อนี่ไง เห็นไหม เห็นไหม ลงไหมคะ อ้า
พี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้ว
เร็วพี่ต่อด้วยเร็ว
เต่ากัดตูดเต่ากัดตูดแล้ว ไม่ต้องกลัวพี่เขาไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย หนูไปดูพี่กะปิปลาร้าหนูปะ
ไม่กลัว กลัวไหม กลัวไหม
โอ้สิงโตหลับ
อ่ะยืนดู
ยืนดูแค่ตรงนี้นะคะ
ตัวอะไรนะ สิงโตร้องไง
ไหนสิงโตร้องไง
ใช่ไหม ตัวใหญ่ไหมสิงโตตัวใหญ่ไหม ยังเล็กอยู่เหรอ กลัวไหม แล้วพี่คาบิบาร่ากลัวเหรอ
แต่เมื่อกี้หนูกลัวเต่านะคะหนูไม่ได้กลัวพี่คาบิบาร่านะ
เต่าไหม
ทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ นี่อยู่ไหนแอบดูดิแอบดูพี่คาบิบาร่าดิ
กลัวไหม ไม่กลัวแล้วเหรอ
แหมไม่กลัวเพราะอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
มาแล้ว อ่ะเร็วอึ๊บ
เนี่ยป้าบอยให้อาหารพี่ม้า
กลัวลูก มาแล้ว กลัวไหม กลัวเหรอ อาหันถ่ายรูปเออยิ้มหวานให้แม่ก่อนเลย
ทำไมสายตาไม่ค่อยเป็นมิตรเลยดูตาเขาสิเนี่ย
มา เข้าไหม กลัว ไม่กลัวสินี่ไง
เดี๋ยว
พี่แพ้มาหาแล้ว
เธอระวังมันกระโดดนะ
อ่า
โอ้ระวังระวัง เอ้พี่แพ้สาเดินมาหาหนูอะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม คือหน้าคนกลัว พี่เขาตามมา แล้วดูหน้าคนกลัว กลัวใช่ไหม กลัวไหมคะ
ไม่
กลัว กลัว กลัวกลัวเหรอคะ เออพี่แพะตามแล้ว ไปไหน เอ๊ะ
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงโชว์การต่อสู้และจับจระเข้มือเปล่าจากฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ
อะไรคะ อืม
น้อย แม่ดำน้ำแบบนี้
ไหนทำหน้าแบบไหน
แม่ดำน้ำนี่น้อย
โอ้แพ้ทำหน้างี้เลยเหรอ
ได้
ไหนคือเข้าไปหาแพ้หน่อยได้ไหม ทำไมอะ
เร็ว กลัวทำไม นี่ป๊ายืนตรงนี้ไม่เป็นไรเลยเห็นไหมเนี่ยไม่เป็นไรเลยเร็วมายืนกับป๊าเร็วถ่ายรูปกับพี่แพ้เร็ว เห็นไหมอ่ะยิ้มหวานให้แม่ด้วยเร็ว
ระวังต้นไม้ทิ่มหน้าลูกนะ ระวัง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  เอาเธอเอาออกมาดีกว่าเดี๋ยวทิ่มหน้า กำลังเย่อใหญ่เลยเอา เจอแพะข้าง โอ้โห เอ๊ะเข่าเขาติดหรือเปล่า
ไม่ติด
ดูหมีขอหมีหลับอยู่ค่ะ
เรามาติดตามกันดูกับสองหนุ่มของเราจะโชว์ให้ตื่นเต้น
แล้ววันนี้ไฮไลท์ของเราเราจะต้องไปหาไอเอ็มนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับเล่นกับสัตว์ที่ดุร้าย
หมีขอหมีนอนหลับอยู่ ยีราฟไปค่ะ
โ
นี่เราจะไปหาอีกตัวตึงนะคะ ตัวตึง ได้ข่าวว่าตึงมากเราต้องไปหามัน เราถึงแล้ว ถึงที่ตัวตึงแล้วนี่ ไอเอ็มตัวตึง ไปหาตัวตึง ตัวตึงอยู่ไหนไปหาไปดูดิ ดูพี่เอ็มดิ เรียกสิพี่เอ็มตัวตึง บอก ใช่ไหม อันนี้ใช่พี่เอ็มหรือโดโด
ยิง
เรียกเด็กเอ็ม
เอ็ม
เอ็ม
เอ็ม เอ็ม
แจง
เอานี่แม่ โหแบบ อย่างสบายใจโอ้โหแม่เอาขายที่กล้วยมาด้วย แม่ก็โยนให้มัน มันก็จะไปไกล
เอา
ได้นะ แม่มันจะกินของแม่อ่ะ
ดูมันนอน
โดโจ้ ยิง เอา ไอ้ตัว
ฮะมันหลับแล้วอ่ะ เอามา
จะโตตัวใหญ่
เมื่อลิงไม่กินกล้วย <laughs> นกกระจอกเทศกินแทน
โอ้โหเหมือนหิวอ่ะ
เอาใกล้ๆนะคะใกล้ๆอ่ะกังหันอย่าพึ่ง
โรแมนติกไง
เออโยนไปโยนไป ปุ๊บ
เอา
หันมาใกล้ๆใกล้ๆหันออกมาใกล้ๆค่ะ ไม่ถึงไม่ถึงเธอ
อ๋อต้องปอกว่ะ ไม่ปอก
เอาไปเผื่อฮิปโปด้วย ฮิปโปกินปะ
วัว
ปึ๊บอุ้ยลองใส่ล้างแล้วเอา ล้างเลย ฉันซื้อกล้วยมาเพื่อให้นกกระจอกเทศ
อืม
เพราะลิงไม่กินลิงมัวแต่กินขนมคนเอาขนมอื่นๆมาให้กิน
บอกเขาได้เลยมาให้นกกระจอกเทศเดี๋ยวหิวโหยเลย กลัว
เอา โอ้โอ้โอ้ระวังเลอะอุ้ยเลอะแล้วรองเท้าหันเลอะ โคตรดีด <laughs> หันเดี๋ยวแม่เช็ดให้ค่ะ
เพศผู้เช่นเดียวกันครับอายุ 22 ปีนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
เอาละครับเริ่มมาแล้วทั้งสามเชือกจากสวัสดีคุณยกด้วยการชมสายบัว
ดูอะไรอยู่คะลูก กังหันดูอะไรอยู่คะ
แล้วก็ขอให้ดีต้อนรับสู่ช้างรอบ 13:40 นาทีครับบ่ายโมง
ดูช้าง
40นะครับ เดี๋ยวรอกันก่อนครับเดี๋ยวรอให้เข้ามุมก่อนเท่านี้ มาดูกันได้ครับช้างนั่งนี้ครับยกสองเท้าหน้า หนึ่งสองสาม เดี๋ยวรอน้องแป้งก่อนครับบุญปีโชว์ ออกมาครับแต่ว่ายิ้มหวานน่ารักน่ารักเรียกว่าช้างยิ้มนะครับ แล้ววันนี้มาดูครับเวลาช้างนั่งแต่ละแค่นั้นจะนั่งลำบากกันสักแค่ไหนนะครับ ดูครับว่าน้องคนนี้ก็เวลานั่งแบบแค่จะนั่งลำบากกันสักแค่ไหนกันครับสำหรับเชือกนี้
<laughs> เอาแก้วหาย
ดูครับเวลานั่งค่อยๆครับเตะฟุตบอลมาด้วยครับค่อยๆหย่อนก้นลงนั่งก็ไม่ใช่ครับ ลำบากครับเนื่องจากน้ำหนักเยอะนะครับตอนนี้ นั่งแล้วครับนั่งท้องมีครับแพ้ครับแบบนี้ผมน่ารักน่ารักนะครับ
ตบมือให้พี่เขาหน่อยเร็ว อ่ะตบมือให้พี่เขาก่อน
พอได้ดูเพื่อหน้าท้องกินแล้วคุณภาพดีอย่าไปถือหน้าท้องตัวเองครับเดี๋ยวจะไม่สบายใจนะครับ
ไหนตบมือยัง
ยังไม่หมดครับมาดูกันต่อว่าน้องมีจะโชว์อะไรเห็นแบบเห็นแต่มันดำครับคุณมีครับ โอ้โหก้นดำยังเอามาโชว์อีกครับคุณมีเรา แล้วก็ผ่านไปสำหรับน้องคุณมีก็ในการดำก้นโชว์นะครับ เอกกลับมาดูกันบ้างครับน้องสมรักเช่นที่คืองากันบ้างครับ มาดูพละกำลังของงาช้างว่าจะสามารถรับน้ำหนักควานช้างไว้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เอาละครับควานช้างขึ้นไปยกครับลักษณะนี้เรียกว่าท่าหามควานช้างครับส่งปลายทาง bye bye ครับ bye bye ครับก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานของงาช้างซึ่งสามารถรับน้ำหนักควานช้างเอาไว้ได้นี่ครับนี่ลูกแถมครับลูกนี้ มาดูครับลูกนี้ครับ มันต้องได้อย่างนี้ครับโอ้โหมันโด่งไปหน่อยน้องรับไม่ทันตรงนี้ ไม่เป็นไรครับขอบคุณน้องมากครับที่ลงร่วมสนุกครับขอบคุณครับ แล้วก็ผ่านไปสำหรับน้องแบงค์กันในการครับโยนลูกบาสทั้ง3ลูกให้เข้าตะกร้ากันครับ กลับมาดูทางด้านน้องบุญมีเชือกนี้กันบ้างครับกับพี่เลี้ยงเราครับจะทำการปาหอกครับพุ่งเข้าเป้ากันบ้างครับ
ทำอะไรคะ
ดูว่าจะคว้างพุ่งเข้าเป้าได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เอาละครับในการบังคับช้างเขาให้ยิงครับน้องแบงค์ปัดทิ้งไปเฉยเลย เอาใหม่ครับลูกแรกครับแหม อยู่ๆก็ปัดทิ้งเฉยครับนี่ เอาครับลูกแรกครับเอาน้องแบงค์เอาปัดอีกแล้วโอ้โห ยังไงครับน้องแบงค์ เขาให้ยิงมาปัดอีกแล้วครับนี่ เขาให้ยิงครับน้องแบงค์ครับ เขาให้ใช้ขายิงเขาไม่ใช่ให้งวงปัดนะครับนี่
เอา ว้าเอาไปดิให้ยัง
เอาใหม่ครับยิง
โอ้
นั่นแหละออกมาแล้วครับด้านข้างไม่เข้านะครับ
ไม่เห็นพี่
หยิบเยอะๆสิลูก ปิ้ง ปุ้งตุ่ม หันระวังค่ะลูก
บุญมีลุกขึ้น บารมี บารมีต้องหยอดช่องบุญมีนะเขาไม่ค่อยลุก มันขี้เกียจ
ทำไมเธอขี้เกียจ
อากาศมันดี
โน้หันมานี่
ว้าวอย่าคู่กันสิ อ่ะให้ป้าบอยรับค่ะ เป็นไงบ้าง
ทริปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วย บ๊ายบาย